โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม CoookieRun OvenBreak นะครับ อ่ะ ตามสัญญานะครับที่ลง Random Set ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้ผมจะมา สุ่ม skin นะครับ ล่าสุดเลย ซึ่ง skin ที่มาใหม่ในอัปเดตที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็น ภูตอัคคีกับ อ่า อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ เป็นภูตอัคคีกับโคเบอรี่นะฮะเดี๋ยวจะมาสุ่มหากันนะครับ ได้โคเบอรี่ก็ก็ถือว่าพอใจแล้วนะ เพราะว่าตัว ภูตอัคคีเนี่ยมันเป็นระดับ Legendary อ่ะ ซึ่งโอกาสมันจะยิ่งได้น้อยกว่าตัว ระดับคลาสสีแดงอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวสีแดงอยู่ในอ่าเนี่ยครับคลาสเนี้ย ซึ่งถ้าเป็นคลาส Legendary อาจจะต้องแบบเน้นเก็บดาวแล้วไปแลกเอาอะครับ แต่นอกจากต้องดวงดีจริงๆอะ <laughs> นะครับ ถึงจะได้จริงๆนะครับผมเคยเห็นมีคนได้นะ ที่แบบ สุ่มอ่ะ เออแบบหมดไปกี่ลูกบาศก์ไม่รู้ครับ แบบเขาสุ่มเจออ่ะ ประมาณนั้น อ่ะ พร้อมแล้วเนาะ ผมมีอยู่หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบนะครับ ผมน่าจะสุ่มได้ประมาณห้าครั้งป่ะ ผมขอ คิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ต้องเอาพันเก้า ไปคูณจำนวนครั้งที่เราสุ่มนะ ก็คือคูณห้า เราสุ่มห้าครั้ง ทั้งหมด เก้าพันห้าร้อย ลูกบาศก์นะครับ ก็สุ่มได้ห้าครั้งนะครับ โอเค มา เดี๋ยวมาดูว่าในห้าครั้งเนี้ยจะได้อะไรบ้างนะครับ มาพร้อมแล้วลุยกันเลย ไปครับ ครั้งที่หนึ่ง มาสองตัว ถ้าผู้กล้าหาญมีมีไฟติดเท้าเนี่ย ตอนวิ่งเนี่ย ผมว่าออกแน่นอนคลาสแดงอะ่ะ ไม่มีเชียร์ลีดเดอร์นะครับ มา มาดูทีละอัน ได้โคได้โคเบอร์รี่ก็ยังดีนะ โอเค ครั้งแรกเกลือครับ เกลือหมดเลย ครั้งที่สอง ไม่มีไฟครับ โอเค ข้าม ส่วนใหญ่จะได้แต่ skin ซ้ำนะ โอเค ครั้งที่สองก็เกลือครับ ครั้งที่สาม เฮ้ย มาสามเว้ย ลุ้นลุ้น แต่ยังไม่มีเท้ามันยังไม่มีไฟนะ แต่ก็ยังไม่มีเชียร์ลีดเดอร์นะ คือออกมาสามตัวก็จริงเมื่อกี้แต่ยังไม่มีเชียร์ลีดเดอร์ แสดงว่าต้องมีเท้าติดไฟก่อนแน่เลย เฮ้ย ม่วง อือหือ ไม่ได้ครับ ได้เป็นตัวซ้ำ โอเค ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ลืมมาละ อ่ะ ช่างมัน สุ่มต่อครับ อุตส่าห์ได้ epic แล้วนะ แต่ได้ซ้ำครับ แต่ก็ ก็ถือว่า ถือว่าเกลือเนาะ ถ้าสุ่มได้ซ้ำเนี่ย โห ได้ยากมากเลย แค่ม่วงคาร์ด epic ก็เอาออกยากแล้วอะฮะ โอเค สุ่มครั้งสุดท้าย โอเค มาสามครับ อือหือ เกลือ เกลือห้าครั้งติดเลยฮะ เชียร์ลีดเดอร์ไม่ออกเลย อ๋อ ได้เป็นบูพายแทน อ่ะ ก็ยังดีครับ อย่างน้อยก็ไม่ได้ skin ซ้ำนะครับ โอเค ครั้งสุดท้ายก็สำหรับผมถือว่าไม่เกลือละกันนะ เพราะว่าได้ skin ไม่ซ้ำมาหนึ่งตัวนะครับ ก็คือตัวบูพายนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน เป็น skin เก่านะฮะ บูพาย เดี๋ยวเบาเสียงเกมก่อน เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะฮะ แต่รู้สึกว่าบูพายช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ยกเว้นพวกตามประชันกิลอย่างเงี้ย อาจจะมีบางด่านที่อาจ อาจจะยังต้องใช้บูพายอะครับ ประมาณเนี้ย เพราะว่าถ้าเป็นโหมด ถ้าเป็นโหมดทำคะแนนอะ อย่างพวกตามแชมเปี้ยนลีกเงี้ย ตอนเนี้ยน่าจะยัง ตอนเนี้ยน่าจะไม่มีใครเล่นบูพายแล้วอะครับ อย่างผัดสองยอดนิยมตอนนี้รู้สึกจะเป็นรสนมปะ อืม น่าจะเป็นรสนมนะฮะ บูพาย เดี๋ยวค้นหาเอาดีกว่า อ่ะ นี่ครับ ก็ได้มานะฮะ เป็น skin ระดับ epic นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สุ่มไปห้าครั้งก็เกลือสี่ เกลือสี่ได้ของดีหนึ่งนะครับ ก็คือได้บูพายมา ถึงจะไม่ได้ skin ใหม่ในอีเวนต์นี้ไม่เป็นไรครับ แต่ก็ได้ skin เก่ามา <laughs> นะครับ เป็นบูพายนั่นเอง โอเค แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เพื่อนๆได้ skin อะไรบ้างนะครับ มาแชร์บอกผมได้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เนาะนะครับ เกลือไม่เกลือหรือได้อะไรกันบ้างก็มาลองแชร์บอกก็ได้นะครับ ได้ที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปอ่านเนาะนะครับ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน อ่าในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ